กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม S N C กันอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม Bioshock Infinite กันเลยนั่นเองใน part แรกนั่นเองนะครับ ก็ห่างเหินจากซีรีส์ Bioshock ไปตั้งแต่จบภาค 2 ไปก็นะ เป็นเดือนเลย นะครับช่วงนี้ก็ช่วงเปิดเทอมอะไรบ้างอะไร ผมก็ติดธุระบ้างติดนู่นติดนี่บ้างหลายอย่างนะครับ ก็กว่าจะได้มา cast ก่อนนะหาเวลา cast อยู่ตอนสุดท้ายก็ได้ cast จนได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีเกมอะไร cast อีกเหมือนเดิม ก็เลยคิดว่าจะ cast ซีรีส์ Bioshock Infinite ไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็เอาให้มันครบทั้ง 3 เกมไปเลยนะครับ จะได้เป็น Bioshock Series นั่นเองนะครับ ถ้าในภาค2 cast จบแล้ว อยากจะหาดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ เป็น playlist ไว้อยู่ใน channel ผมนะครับ โอเค งั้นคราวนี้เราจะมาเริ่มภาค 3 หรือที่เรียกกันว่าภาค Infinite นั่นเองนะครับผมไปเริ่มกันเลยดีกว่า story อะไรเหมือนเดิมครับ เนื้อเรื่องผม จะอะไรดีครึ่งครึ่งนะ เอา อาจจะเน้นตัวเกมสัก 70% แล้วก็เนื้อเรื่อง 30% นะ ให้รู้แบบคร่าวๆเฉยๆนะแต่เน้น gameplay นั่นเองนะครับผมเพราะนั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ไปเลย นะ เอาแบบไหน medium กันนะ กลางๆไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมเล่นไปได้ครึ่งเกมแล้วนะยังเล่นไม่จบแหละแต่ก็ดูชาวบ้านเขามาจนจบแล้วเพราะนั้นมาดูกันดีกว่า กับ Bioshock Infinite
Booker,
โอเค
are you afraid of God?
คุณ กลัวในพระเจ้าหรือเปล่า ไม่
But I'm afraid of you.
แต่ผมกลัวคุณมากกว่า จุดรูเทค1889นะ อะไรก็ไม่รู้ ผมแปลไม่ออกเหมือนกัน นะ งงๆอยู่
Are you going to just sit there?
1912 ครับ ที่ท่าเรือต่างๆนะครับ
As compared to what? Standing?
Not standing,
รออะไร โอ้ไม่ได้ยืนรอ
rowing.
Rowing?
กำลังหมุนอยู่
Hadn't planned on it.
หมุนอยู่งั้นเหรอ
So you expect me to shoulder the
ฉันมีแผนอยู่นะ
What's this?
burden?
No,
นี่มาอะไรอ่ะไม่รู้
but I do expect you to do all the rowing.
แต่ฉันคิดว่า
And why is that?
มีคนอยากให้นายทำ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ
Coming here was your idea.
My idea.
การจะมาที่นี่ก็เป็น ไอเดียของนายนะ
I made it very clear that I don't believe in the exercise.
ไอเดียฉันเหรอ ฉันคิดว่า ฉันพูดได้
The rowing.
No.
ชัดเจนแล้วนะ
Imagine that's wonderful exercise.
โอ้ ฉันแค่ คิดว่ามันน่าจะเป็น
Then what?
The entire thought experiment.
อะไรวะ
Excuse me. How much longer?
มันคุยกันคนละ เรื่องนะ อ๋อขอโทษนะครับอีกนานไหม
One goes into an experiment knowing one could fail.
เอ้า
One does not undertake an experiment knowing one has failed.
บูเกอร์ถามอีกนานไหมบอก ไม่รู้
Can we get back to the rowing?
ไม่ตอบ ไม่ สนไม่ยุ่ง
I suggest you do. We're never going to get there.
โอเค
No, I mean I'd greatly appreciate it if you would assist.
นะ ก็
Perhaps you should ask him.
คร่าวๆแล้วกัน ก็
I imagine he has a greater interest in getting there than I do.
พระเอก เราชื่อบุ๊กเกอร์เดวิดนะฮะก็
I suppose he does, but there's no point in asking.
เป็นนักสืบ นะครับแล้วก็
Why not?
ต้องมาเขาเรียกอะไร
Because he doesn't row.
He doesn't row?
ทำภารกิจตามหาผู้หญิงที่เราเห็นในรูป
No, he doesn't row.
Ah,
นั้น ซึ่งผมก็ยังไม่บอกแล้วกันว่าชื่ออะไร
I see what you mean.
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil นะครับ นั่นแหละครับ ก็ให้มาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง
We've arrived.
นะครับ เรามาถึงแล้ว นะครับ ในสถานที่แห่งนี้แหละ หออาคารนี่แหละ เอ๊ะหอประภาคารนี้ ภาคแรกนี่รู้สึกว่า
He's not moving.
นะ
He will, eventually.
เขายังไม่ ขยับเลยเขาขยับแล้ว
He does.
คนที่เขาเคยทำอะไร
Shall we tell him when we'll be returning?
Would that change anything?
บอกเขาดีไหมว่าเราจะกลับมาตอนไหน
Might give him some comfort.
ไม่แล้วกัน
Well, at least that's something we can agree on.
อะไรเนี่ย
Hey!
โอ้ เงิน
Somebody meeting me here?
I'd certainly hope so.
เอ้ยมีใคร มาพบฉันหรือเปล่า
It does seem like a dreadful place to be stranded.
ฉันเชื่อ คิดว่าอย่างนั้นนะ แม่ นึกถึงภาคแรกเลย
Well, maybe there's someone inside.
นะ ว่านะเจอหอประภาคารนี้นึกถึงภาคแรกเหมือนกันเลยเนาะ ครับโอเค ไป เคาะประตู เดวิด
Excuse me.
เอา ตัวผู้หญิงมาแล้วไถ่
It's Booker DeWitt.
หนี้อะไรอะอ่าน
I guess you're expecting me?
ไม่ทัน อะไร เอ๊ะอะไรโอ้ หลอกล่อการอยู่บูเกอร์เรา of the sins
Good luck with that, pal.
โชคดีแล้วกัน สินชอยวอชทีล้างเท้าอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อรูทระบบการรูทก็เหมือนเดิมครับ ใครเล่นภาคแรกภาคสองก็น่าจะรู้ดีตัวเกมไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากแค่เปลี่ยนเนื้อเรื่องแล้วก็ interface อะไรพวกนี้นะครับหลายๆอย่าง
Is anyone here? Hello?
ให้มันดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ เกมนี้ก็2-3 ปีแล้วนะ2 ปีแหละถ้าจำไม่ น่าจะประมาณ ก็ซื้อมาได้เป็นปีแล้วยังไม่ได้ cast นะ cast ภาคแรกภาคสองอยู่ พอจะได้มา cast กันนะ รู้สึกว่าโทรศัพท์จะไม่มีสัญญาณนะ เก็บเงินไว้กัน เพลงดูแบบนะ เพลงนี้ผมนึกถึงอะไรวะนึกถึงมาเฟีย2กันเลยนะ เพลงแบบแนวนี้ เมื่อกี้เหมือนให้อยู่นั้น ช่างเถอะไป วิ่งไปเลยนะ อู้ใครเอ่ย
Shit.
เวเนอ อย่าทำให้เราผิดหวังจน disappoint us นะ แสดงว่ามีอะไรหรือเปล่า ไปละ ไปละมาอยู่แล้ว โอเคครับพอดีเมื่อกี้เน็ตหลุดนะก็เลยเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าเลยลองมาเช็คดูก่อน โอเคมา
We card.
การ์ดนั้น เนี่ย สับตามนี้นะโอเคมาต่อเลย ครับใจหายเลยเมื่อกี้เน็ตหลุดไปนะ
In the world is...
โอ้พระเจ้ามาอะไรเนี่ย อะไรวะ เอ๊ะอะไร ทำไมท้องฟ้าแดงๆอะไร มีอะไรหรือเปล่าเก่งเก่ง เสียงกับรถไฟ จะไปโคราชนะตอนนั้นป้าคงไม่ถึงราชบุรีแล้วล่ะวันนี้ เสียงดังแป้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 ง ก็ไม่ได้แคสนานนะรู้สึกว่าอันนี้ผมเปลี่ยนไมค์ใหม่ด้วยเพราะนั้นเสียงอาจจะดังขึ้นหรือไงก็นะ เดี๋ยวผมค่อยปรับให้พอดีแล้วกันเนาะ
All right. Looks like they expect me to sit in that fancy chair.
เดี๋ยวรอดูจากคลิปแรก กัน ฉันคิดว่ามันคงอยากให้ฉันนั่งไอ้เก้าอี้ตัวนี้สินะ มานั่ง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  นั่ง
So no.
ตอนนี้มันจะอ้าวเฮ้ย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  เฮ้ย
Make yourself ready, Pilgrim. The bindings are there as a safeguard.
ปล่อยตัวเอง ให้สบายตัวนี้ เหมือนเป็น safeguard แล้วเอ้ยไม่ได้ขออะไรเลยแม่งอ้าวนี่ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะโอ้ เวรแล้วเวรแล้วเอ้ยโอ้พระเจ้า เวรเอ้ย
Ascension.
ไอ้
Ascension in the count of 5.
รับ 5
Count of 4.
ไป4
3,
มา
2,
2 1เฮ้ยโอ้ my god มึงมาปล่อยกระสวยแล้วงี้
1. Ascension. Ascension.
Just stay calm.
ใจเย็น
5,000 feet.
5,000 ฟุต
10,000 feet.
10,000 ฟุต
15,000 feet.
10 15,000 ฟุต 15,000 ฟุตโอ้
Hallelujah.
ฮาเลลูยา เย้มึงเขาสวย What เหมือนไอ้นี่เลย Rapture นี่คือลงดิ่งนะอันนี้คือพุ่งสูงนะครับเขาทำแบบเขาเรียกอะไรคนละแนวความคิดเลย BioShock หนึ่งนี่คือดิ่งลงทะเลนะเมืองนครวัดอะไรเงี้ยได้ปะ อันนี้นี่คือดิ่งสู่ฟ้านะครับเมืองลอยฟ้านะฮะ สวยงามสวยงาม เจอคอมสต็อก Power for Press โอเค โอ้ ประทับเรียงรุนแรง ค่อยๆลง ก็ผมก็ยังจะไม่รีบสปอยแล้วกันเนาะว่ามีอะไรอะไรไงบ้างเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเลยเนี่ย ทำไมเขาถึงส่งพวกเราลงมา ถ้าเราไม่ยกนิ้วขึ้นมาเพื่ออะไรเนี่ย เราคิดว่าไม่น่าจะใช่ความเมตตาของเขา เขาพาเราไปสู่จุดใหม่ โอกาสสุดท้ายสำหรับการล้างแค้น อะไรวะ รอไป เป็น Professional และผู้นำจะพาเราไปสู่จะพาเหล่าผู้คนไปสู่ยุคใหม่อะไรเงี้ยนะ คำว่าอีเดนกับ Prophet นี่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันแปลว่าอะไรแต่ผมจะพยายามแปลให้มันคล้ายๆแล้วกัน Prophet นี่น่าจะแบบพวกผู้นำเป็นนักบวชอะไรอย่างงี้ป่ะ พระเจ้าอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วก็อีเดนอาจจะเป็นยุคใหม่ศักราชใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือป่ะประมาณนั้นนะครับ เอา นะ ขอน้ำขอเนื้ออยู่นะครับโอเค เหมือนเป็นโบสถ์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าแถวนี้
The seed of the prophet.
เมล็ดพันธุ์ของผู้นำจะนั่งลงอะไรโอ้โห ไหนไม่ออกมัน ช่างมันเถอะ นี่น่าจะเป็น Father Comstock ที่เราเห็นเมื่อกี้หรือเปล่าตอนหนุ่มๆอย่างนั้นปะ อนาคตของเมืองเรา เก็บเงินไว้กัน ทางนี้กัน ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายก็คือไปไม่ได้ ซ้ายก็คงดี ยังไม่มีอะไร
Excuse me.
อ้าว
Where am I?
ขอท่านโทษด้วยผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
Heaven, friend. Or as close as we'll see till Judgment Day.
สวรรค์ เพื่อน ใกล้จะถึงวัน ตัดสินแล้วล่ะ
Keep such questions to myself unless I want
น่าจะถามตัวเองมาก่อนนะ พระเอกก็ยังงงๆอยู่นะว่ามาที่นี่ได้ไง
And every year on this day
และทุกๆปี ในวันนี้
we recommit ourselves to our city and to our prophet, Father Comstock.
ของวันนี้ เราแนะนำตัวเอง ให้เมืองนี้ได้รู้
We recommit
และพระเจ้าของเรา Father Comstock
and the giving of thanks, and by submerging ourselves
อะไรวะเนี่ย ทำอะไรกันวะ
in the
ขออนุญาตนะครับ
Is it someone new?
มีคน ใหม่งั้นเหรอ
Someone from the Sodom below,
คนที่มาจากไอ้เมืองนรกด้าน
newly come to Columbia to be washed clean
ล่างงั้นเหรอ คนขึ้นมาที่โคลัมเบีย
before our prophet, our founders, and our Lord?
คุณก็ต้องล้าง ความสะอาดร้อน
I just need passage into the city.
เหรอ ผม ต้องการจะผ่านเข้าไปที่เมืองนะ
Passage to the city.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Brother, the only way to Columbia is through rebirth in the sweet waters of baptism.
ผ่านไปเมืองละ พระเจ้าเพื่อนเอ๋ยสิ่งที่จะ เข้าไปในโคลัมเบียได้ นายนั้นก็ต้องชำระ ล้างบาปหรือเปล่า
Will you be cleansed, brother?
นายจะล้างไหม
This.
อ่ะ ล้างก็ล้างเอ้ย
Hey.
I baptize you in the name of our prophet, in the name of our founders, and the name of our Lord.
ฉันจะ ล้าง บาปนาย และ ในนามของคนหลายๆคน มันเกิดใหม่
The bosom of Columbia.
โอ้โหมันกด หัวกูแบบนะ
I don't know, brothers and sisters,
ยิ่งใหญ่ฉันไม่รู้นะว่า
but this one doesn't look clean to me.
พี่ชาย และน้องสาวของ เรานี้ไหมแต่มันยังดูไม่สะอาดสำหรับฉันเลยแล้วมึงจะ กดกูทำไม กดเข้าไป เนี่ยเสียงมันเคาะประตูอะ
Who's there?
ใครอยู่ งั้นอ่ะ
Who's there?
ใครอยู่งั้น เอาผู้หญิงเดี๋ยวผู้หญิงมา
What do you want?
แล้วใช้นี่ไปต้องการอะไร เรามีดีลกันนะเดวิดเปิดประตูนี้เดี๋ยวนี้
I told you.
ฉันบอกไง
I'm not gonna do it.
ฉันจะไม่ทำไปแล้ว
Go away.
คุณเดวิด คุณเดวิด อ้าวเรียกอะไรกูเนี่ย อะไรวะอี คนกำลังนะ ดูจากสภาพโตนี่กำลังนะเมาสาเกได้ที่เลย เปิดไปเอาเฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรนิวยอร์กซิตี้อะลูก It's a New York เย่เย่อ่ะฮะโอ้ เต็มปากเต็มคำ ไม่ใช่นิวยอร์กนะ JC คงไม่แรปแล้วนะ อะไรเนี่ย ยังก็ถือปืน ถือกุญแจนะ ใครนะปวดเลย
That idiot priest needs to learn the difference between baptizing a man and drowning one.
พ่อคุณ พ่อเจฟเฟอร์สัน พ่อแฟรงกิน พ่อวอชิงตันโอ้โหแม่ง
Granted a sword of gold.
มาเป็นประธานาธิบดี เลยแม่
I need to find a landmark and figure out where the hell I am.
ช่างมัน
Our prophet fills our lungs with water, so they may better love the air.
เดินมาแล้ว หา อะไร หา
He who
รูปปั้นของโคลัมเบียนะครับ
Delaware.
By the sword,
Soul.
and the scroll,
Has no chance.
โอเคไป
Just 'cause the city flies don't mean it ain't got its fair share of fools.
ภาพสวย นะเกมนี้ภาพสวยมากนะครับ
All right.
ผมปรับไฮนะ
Still got a girl to find.
ปรับมากกว่านี้นี่คงแหลกนะ โอ้โห สวยงามจริงๆเลย ทำไมมันช่างสวยงามอย่างนี้ แหมอย่างกับบ้านนอกเข้ากรุงนะ สะพานทำสลูเลยไหม
<laughs> I know, Mr. Rossignol. I've never had an oyster.
I bet we could have something arranged.
Morning. Good to see you.
มากินหน่อย อร่อยดีมี ประโยชน์
Perfect day for the celebration.
มันก็เหมือนเมืองปกตินะมีการใช้ชีวิตทั่วไป
That statue.
อะไรเนี่ย
Does not matter to a Liberty Scout. There's no
Saltstall's all right, I tell you. Says his faith, family.
สเติร์กอะไร เอ๊ะ อะไรเนี่ยเราลองเดินไปดูดิ เดินไปได้ปะได้ด้วย สุดยอด
Never hire an artist, my dear fellow. They are a temperamental and unreliable lot to a man.
กำลัง ขัดรองเท้า กันอยู่นะ
Uh-huh.
เอ๊ะอะไรเนี่ย
I told him that the park is exceedingly far behind schedule. The landscaping is half finished. The statuary hasn't arrived.
โอเคไปเดินต่อ <coughs> โอ้ยไอ้ คงไม่มีอะไร
Vox populi this, Vox populi that.
เท่านี้ มันก็เหมือนเมืองเมืองหนึ่งนะแต่มันแค่อยู่บนฟ้านะ สวยงามแค่ไหนครับ แต่ผมยอมรับว่าภาพกราฟิกเกมนี้ทำมาได้สุดยอดครับ ดูกราฟิกน้ำสวยงาม เดี๋ยวเล่นน้ำกันนี่ไม่เกรงใจเสื้อผ้าหน้าผมเลย เล่นกันเอาเปียกเลยนะ โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ อ๋อมา ติดไฟฟ้าด้วย จากการชนะชัยชนะที่วูดดินนี อ่าฮะ เอาไปหัวอนาคตของคอมช็อกอะไรเหรอเอ้ยง่วงนอนจุงเบย เมื่อไหร่จะได้ไปรู้สึกว่าต้องรอตรงนี้ จ้อง หน้ากัน
Sorry, pal. You gotta wait like all the rest.
จ้องหน้ามันจ้องหน้ามัน ทำเป็นเข้มทำเป็นเข้มอีเดี๋ยวเตะเดี๋ยวเตะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าเราเป็นไผ่ มาจากไหน เดินเล่นต่อ โอ้ มะละกอกล้วยส้มนะ กินน้ำเพิ่มซอล โอเค ไปวิ่งข้ามไป
Picking the right event to attend on
เย่
Columbia Raffle and Fair. Huh.
Can't be everywhere at once.
ราฟอนแฟร์
<laughs> You'll always miss.
งานมหกรรมอะไรหรือเปล่าโคลัมเบีย เก็บเงินไป เราจะไล่รูทเงินนะแต่ละร้านนะ
Hello.
And light variable winds throughout the afternoon.
โอ้เมาเมา
Short, a beautiful day for the festivities, Columbia.
น้ำเมาเข้าไปฮะเมาเลย
Now, back to the music.
ไป วิ่งไปแล้วกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะผม นั่งนึกอยู่ถ้าจำไม่ผิดผมเคยทำเป็นตัว gameplay ให้ดูแล้วรอบนึงครับ ที่เป็นแต่ gameplay เดียวเลยนะครับอันเนี้ยนะ โอเคอันนี้ก็เป็นการ cast ไปแล้วอันนั้นก็เท่ากับ ว่า
Would you care for a boutonniere?
เทป Bandicam แล้วกัน
We're raising money for the Girls' Patriotic League.
ไม่มี อะไรนะ แต่นั้นก็ cast ปกติอยู่แล้วไม่ได้มีสาระอะไรมากนะ cast ตามความรู้สึก อันนี้นี่ cast เอาจริงเอาจังนะเอาให้จบแต่อาจจะไม่ได้ลื่นไหลเหมือนเท่ากับ หลายโปรเจกต์ที่ผ่านมาเพราะว่าอันนี้มันช่วงเปิดเทอมแล้วนะ ว่ามีงานมีเงินอะไร เข้ามานะฮะ ในชีวิตเราก็ต้องนะทำใจแล้วก็นะตั้งใจทำงาน ใจเรียนไปนะ ก็อาจจะ cast สักประมาณนะ อาทิตย์หนึ่งคลิปหนึ่งประมาณนั้นแหละนะ ถ้ามีโอกาสได้นะครับ ทีละคลิปทีละคลิปก็นะ ก็กำลังดีเลยนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่คือผม ปิดเทอมไงว่างจัดก็นะอัพรัวๆเลย นะฮะเอาวันแบบชนิดที่ว่าดูไม่ทันนะฮะ ช่วงนี้ก็นะ ค่อยๆไล่ดูกันไปได้ นะตามความต้องการนะ โอเค
Yeah, that's where they said I'd find her.
อ๋อนี่สินะที่เราจะมาเจอ
Telegram, Mr. DeWitt.
Huh.
Telegram for you, sir.
โทรเลขครับมิสเตอร์เดวิดอ้าว
DeWitt, stop.
เดวิด หยุด
Do not alert Comstock to your presence, stop.
อย่าทำให้คอม ท็อกตกใจ
Whatever you do, do not pick number 77, stop.
ไม่ว่านายจะทำอะไรอย่าหยิบเบอร์ที่ 77อะไรวะ77อะไร7ยับไปดิ
Tess. Huh?
อันนี้อะไรอะเดี๋ยวสโคป เย็ด โอ้ สุดยอดเอ๊ะนั่นมันไอ้นี่ป่ะ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ามึงไปไหนวะ โคตรเร็วอุ้ยกดผิด ไปโคตรเร็ว เมื่อกี้ยังเห็น มันเหมือนมันน่าจะเป็นคนที่นี่แหละนะคนที่มันขับเรือมาส่งเราอะตอนแรกเลย ยังไม่บอกแล้วกันว่ามันชื่ออะไรอันนี้จริงอะผมก็เล่นไปครึ่งแล้วนะครึ่งเรื่องก็รู้เกือบหมดแล้วล่ะนะฮะแต่ไม่อยากรีบ spoil ก็อาจจะค่อยๆพูดมาให้มันเป็น ปมปริศนาแล้วเดี๋ยว ช่วง part หลังๆก็เดี๋ยวผมก็ค่อยสรุปไปทีละเรื่องละเรื่องแล้วกันว่าเป็นไปได้ไงอะไรอย่างนี้นะครับ ข้างบนดูเป็นมีงานรื่นเริงนะไป
I agree.
อะไรวะใครหมด ชีวิต ที่มีอยู่กับมิกอ คือชีวิตที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ด้วย
One swig and feats of wonderment are at the tips of your fingers. You know our prophet is fair.
อ๋อ ก็เหมือนพลังไอ้นี่แหละพลาสมิดนั่นแหละในภาคแรกภาคสองนะ เอ๊ะอันนี้อะไรวะ พอละ
Praise be to our prophet.
Young sir, young miss, roll up and try the amazing power of Bucking Bronco. Find the devil, good sir, and cast him out.
อะไรเนี่ย Devil อะไร
Do you have what it takes?
For movement and shooting hit the devil three time จะได้เอียง เชฟใช้วิกอ เวน
And there's devil number one.
อ๋อให้เราให้ยิงไอ้นี่ปีศาจนะ
Devil number two. Woo! He's on a roll.
อ๋อเก็ตละ ไปก่อน โอ้ยเอ้ย ยิงไม่โดน ช่างมันปล่อยไปก่อน เรียบร้อย
We have a winner.
ให้ผู้ชนะแล้ว
Go, friend. And remember, if you need it lifted,
โอ้ได้เงินด้วย
tossed or tumbled,
แลมเป็ด
Bronco is your answer.
แลมเป็ดเจ็ดไก่ เล่นต่อเลย อันนี้ก็ ยิง อ๋อ เฮ้ยต้อง20 point สิ สนุกสนานแล้วสิ กด Z กับเมาส์ขวานะครับสูง อุ้ยไม่โดน โอ้เมื่อกี้2 in 1เลย ยิงปืนเขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว โอ้ยไม่โดน โอ้เรียบร้อย อีอยากได้ที่หนึ่งช่างมันนะไม่เป็นไรเราเล่นนิดเดียวพอเดี๋ยว เวลาคลิปมันนาน อะไรด้วยวะ ไอสไตเกอร์ คอน อู้ น่า เป็นไงล่ะโหดบอ โหดจริงจริงใจ โหดจริงจริงๆดิไม่ได้จริงใจ ไปเลยแล้วกัน ไปไหนต่อ
Hot dogs, hot dogs,
Voxophone! Voxophone! Hear your voice.
อะไร
Say something, Sonny.
What's a voxophone?
สโฟนอะไรไม่รู้ช่างมัน
What's a voxophone?
อะไรนะโอ้ Handyman
Have you ever seen anything like it?
อะไรอะ
Have you ever lost a penny to a vending machine?
Sad. When you're that strong.
Has a pay telephone ever refused to connect you with a beloved
Give me one of those.
อะไรเนี่ย
spouse? With just a whisper,
possession นะ
they're all ears.
อ๋อ เป็นน้ำยาโอ้ อะไรเนี่ยเวทมนต์แห่งความรัก ก็เป็นพลังพลาสมิดอันแรกนะหรือถ้าเป็นในภาค Infinite เขาจะเรียกว่า Vigor นะครับ Vigor อันแรก ก็คือพลัง possession นะฮะ ภาคแรกภาค2ก็มีแล้วพลังนี้ครับ ก็คือควบคุมเพื่อนอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะให้ศัตรูเป็นเพื่อนเราอะไรเงี้ยครับ เห็นไหม ใช้เนี่ย กำจัดศัตรูได้ คือไม่ใช่กำจัดศัตรูหรอก
What the hell was that?
ให้มันมาเป็นพวกเดียวกับเรา โอเค
I bet he could lift that entire booth over his head.
Strength isn't everything.
อ๋อ
Oh.
เครื่องเติม นะโอเค
Four flavors. That many?
ไม่มีอะไรมั้งโอเค
What's wrong with good old vanilla?
ไป
Sorry, pal. The raffle is all sold out.
สวัสดีเพื่อน อ๋อตั๋วถูกขายหมดแล้ว
Entrance is reserved for dignitaries and the very
อ้าว สวยงามสิครับนานและ
as Assemblyman Buford. Your spot at the raffle awaits.
น่าเป็นไง สวยงามสวยงาม
Don't know why I didn't recognize.
อุ้ยใครเนี่ย
Or tails.
หัวหรือก้อย
Come on, let me through.
มาให้ลอง
Heads.
Or tails.
หัวหรือก้อย จัดไป อุ้ยกดผิด อ่ะ
Tails.
ก้อย
Told you.
บอกแล้ว
Hmm.
I never find that as satisfying as I'd imagined.
Chin up, there's always next time.
หาไม่เจอโอ้ หัว
I suppose there is.
มีแต่หัวก้อยไม่มีเลยงงเหมือนกัน กินนะกินนะอร่อยดี อะไรวะเนี่ย Vending machine เติมเลือด ไป โอ้นะครับ
This little beauty? The whole division got them.
อะไรวะเนี่ย
We're gonna flush the Vox out of the skylight system.
อ๋อ ไปเรื่อยไปเรื่อย ฟัง ว่า มีเทคนิคอะไรไม่รู้นะ เปลี่ยนจากอีกอย่างให้เป็นอีกอย่างอุ้ยทางอ้อม กูก็ฉลาดเดินนะ อะไรวะเนี่ย Shall the False Shepherd เชียละ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ คุณควรจะรู้เกี่ยวกับ Shall Shepherd เฮ้ยปีศาจแล้วกูมีรอยงั้นอย่าบอกนะคนปีศาจนี้หรือเปล่า เริ่มน่ากลัวแล้วครับ โอเค อะไรอะไรก็เริ่มที่จะน่าตื่นเต้นมาแล้วโอเคงั้นเราทิ้งไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันต่อ part หน้าสำหรับ part นี้ผม SG47 ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโจโจ